อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องนนDc2 ด้วยนะคะคุณ วันนี้ ผมก็จะ มาสอน เอ่อวาดรูปใน ในมือถือง่ายๆนะครับ คือให้เราไปโหลด ไอ พี Paint เนี่ย ให้ไปโหลดมานะครับ ไปโหลดมานะ ให้ไปโหลดมา แล้วก็กดเข้าไปนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วแม่ตักผ้าเสร็จแล้วนอนเลยนะ
พอกดเข้าไปก็จะเจออย่างนี้นะครับ
โอเคป่ะ
ค่ะ ก็จะเจออันนี้นะครับคำว่าแกลเลอรี่ของฉัน กดเข้าไป แล้วก็ ให้ ให้กดไปตรงที่เป็น ที่เป็นลูกบวกอ่ะ อันนี้ก็ผมก็ทำเล่นๆเฉยๆนะ อันเนี้ย ทำเล่นๆ ไม่มีชื่อนะ ขี้เกียจตั้งชื่อ กดตรงบวกนะ นะครับ แม่เบาๆได้ไหม น้องกำลังถ่ายคลิปอยู่ แม่บอกว่าที่ต้องไม่มีเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคขอโทษ
อันนี้นะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องใช้คือคือ ให้เลือกนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะทุกคน หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วทีนี้ให้เรากดตรงนี้ ให้เรา กดไปตรงกล้องนะครับ ให้เลือกภาพที่เราอยากวาดนะ หรือว่าเราจะไปวาดหน้าแม่ก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องเกรงใจนะ ไม่ต้องเกรงใจนะ วาดหน้าแม่ก็ได้นะ วาดหน้าใครก็ได้นะ วาดใครก็ได้นะ ที่เรา ชอบหรือ อะไรก็ได้นะ ก็แป๊บนึง เน็ตมันไม่ดีนะทุกคน ล่าสุด ดู โอ้โห เน็ต นี่ไม่ดีเลย เน็ตนี่ไม่ดีเลย เน็ตนี่ไม่ดีเลย หรือว่าเราจะทำเองก็ได้นะ หรือว่าเราจะทำเองก็ได้นะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ เออ ไม่ใช่ ถ้าเกิดกดไป ทุกคน ถ้าเกิดเรากดมาตรงเนี้ย ตรงนิ้วชี้อ่ะ เนี่ย มันจะเจอแบบนี้ ครับ เวลา เวลาจริงกับเวลาหลัง นี่นะ แล้วเราก็กดนี้นะ ใช้ของแหลมนะ ใช้เขียนแหลมๆนะทุกคน เขียนแหลมๆนะ กดหลังนะครับ แล้วเราก็สามารถขยายวาดได้ แหลมนะ คงแหลมทำไมไม่ดี มาของแหลมมันไม่ดี ของแหลมมันไม่ดีอ่ะ อืม ของประมาณนี้ อืม วาดผิดก็สามารถกลับได้ นะ แอปนี้ คนยอดนิยมใช้เยอะ นะ ทุกคน ขนาด TikTok เขายังเอามาทำกันเลย ดูนะทุกคน วาดตามันต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะตามันก็ต้องออกมาสวย หรือว่าจะไม่สวยก็ได้นะ นี่นะ หน้าตาผมก็สวยนิดหนึ่ง ไม่ต้องให้สวยมากขนาด ขนาดใน YouTube ก็ได้นะ นะทุกคน แล้ว อันนี้ก็วาดเป็นตัวการ์ตูนของผมอะ วาดมั่วๆนะครับ นะ ก็วาดไปมั่วๆนะ ชาร่านะ เนี่ย ทุกคน แล้วก็ปุบ ปุบนะ ฟุบ ฟุบ เอ้ย เอาใหม่ ผิด นี่ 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 แล้วก็วาด ไม่ต้องวาดตามผมก็ได้นะ วาดของตัวเองเลย ตามใจชอบ ถ้าเกิดเราวาดเสร็จแล้ว เราอยากลงสีมันแบบสวยๆอ่ะ ผมก็กดมาตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็เอาเลื่อนมันลงมา ทีนี้สีมันจะไม่ทับกันแล้วทุกคน ดูนะ ถ้าเกิดเราใช้สีอ่อนนะ ยกเลิก ถ้าเกิดเรายอมใช้สีอ่อน อ่อนไหนวะ ไหนแป๊บนึง อ่อนเนี่ย เนี่ย ดูนะ ทุกคน จับตาดูให้ดี จะดู มันไม่ทับสีนะทุกคน มันไม่ทับสีนะ เกิดอย่างนั้นมันก็ไม่ทับสีนะ ไม่ทับสีนะ มันไม่ทับสี ก็ระบายไปเลย ระบายไปเลยนะทุกคน กังวลทำไม นะทุกคน ก็ระบายตามนี้ก็ระบายนะ ระบายไปเลย แต่ส่วนผมจะระบายไม่ได้ แล้วก็กดตรงนี้ กดเพิ่ม แล้วก็กดมาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ระบายผม ระบายผมเลยนะทุกคน ระบายผมของ ของที่เราชอบอ่ะ ผมที่เราชอบอ่ะ ระบายไปเลยนะ ระบายไปเลยไม่ต้องเกรงใจ ทุกคน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอะไรวะ เอ้า ก็ระบายแล้วนี่ เออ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 นี่นี่ แล้วก็นี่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  เอ๊ะ เอ๊ะงงแฮะ เฮ้ย นี่ นี่ นี่มันเห็นกันไหมเนี่ย ฉันว่าเห็นแล้วอ่ะ เออ ระบายไป ก็ใช้สีไอ้เนี่ย ระบายอย่างนี้นะทุกคน ให้มันกลมกลืนกลมกลืนกันนะ มันกลมกลืนกลมกลืน มันจะทำเหมือนแสงเงาวิบวับได้เลย Just นะแค่นี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็แกลเลอรี่ของฉัน กด ไม่ใช่ กดเลือกก็เรียบร้อย นะ ก็ อันนี้ก็จะสวยกว่านะเพราะอันนี้ไม่ค่อยตกแต่งมาก นะก็ประมาณนี้แหละแค่นี้แหละบ๊ายบาย